สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบังลมของร้าน AD Shop นะครับ วันนี้มารีวิวบังลมขนาดความสูง 47 เซนนะครับ ความหนา 5 มิลลิเมตรนะครับ เป็นงานของร้าน AD Shop นะครับ วัสดุที่ใช้ทำจะเป็นโพลิเมอร์เกรด PC นะครับ ทนทานแข็งแรงนะครับ ทนรอยขีดข่วนนะครับ จะมาพร้อมกับตัวขาจับ ชุดขาจับสแตนเลสเกรด 304 นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวชุดอะแดปเตอร์นะครับ ในการยึดชิลกับตัวขาจับติดกันนะครับผม ลองมาดูงานใกล้ๆกันนะครับ งานจะมีตั้งแต่ไซส์ 42 เซนนะครับ 47 นะครับ แล้วก็ 52 เซนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมรีวิวตัว 52 เซนไปนะครับ อาทิตย์นี้ผมรีวิวตัว 47 เซนติเมตรนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ งานตอนนี้ผมอัปเดตให้นะครับ จะมี 2 สีนะครับ จะมีสีใส แล้วก็เอาใจวัยรุ่นหน่อยนะครับ เป็นสีสโมกนะครับ จะเป็นออกสีเทาดำนะครับ สามารถมองทะลุผ่านทัศนวิสัยดีนะครับ เดี๋ยวลองมาดูความโปร่งใสของสีกันนะครับ นี่ครับ เป็นสีสโมกนะครับ ใส่แล้วจะดูสวยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้เอาใจวัยรุ่นหน่อยนะครับ อันนี้ก็หนา 5 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ความหนาเท่ากันนะครับ เป็นชิลโพลิเมอร์เกรด PC นะครับ ทนทานแข็งแรงนะครับ ทนรอยขีดข่วนนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะรีวิวในเรื่องความแข็งแรงให้ดูนะครับ ผมจะเอาใช้ตัวรถกระบะนะครับ เหยียบตัวแผ่นชิลให้ดูว่าความแข็งแรงจะขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้ให้ดูชิ้นงานก่อนนะครับว่าวัสดุความหนานะครับ งานเป็นแบบไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ